Today, I'm gonna try out the new generative fill tools in Photoshop to go from this to this. Obviously, I need to get rid of my hand.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมฟานนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการยิง Studio นะ ก็สามารถกดคลิกตรงนี้ได้เลย General เนี่ยเราสามารถปรับภาษาได้นะฮะ ถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษ default ก็ตามครับสำหรับคนที่สตรีมบน Twitch เนี่ย ก็สามารถคลิกตรง Connect Account ตรงนี้ได้นะฮะปึ๊บ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะให้เราล็อกอินทาง Twitch นะครับปึ๊บ โอเค หลังจากล็อกอิน Twitch เสร็จแล้วนะฮะสำหรับคนที่สตรีมบน Twitch เนี่ยก็สำหรับคนที่สตรีมบน Twitch เนี่ยสำหรับคนที่สส่วนแพลตฟอร์ม sub เนี่ยมันยังไม่โชว์นะฮะเราก็สามารถ custom เลือกตรงนี้ได้ ก็จะมี Twitch YouTube ส่วนแพลตฟอร์ม sub เนี่ยมันยังไม่โชว์นะฮะเราก็สามารถ custom เลือกตรงนี้ได้มันเดี๋ยวพี่ลองเลือกเป็น Twitch ก่อนนะครับสำหรับคนที่สตรีมบน Twitch เนี่ยก็สามารถคลิกตรง Connect Account ตรงนี้ได้นะฮะปึ๊บตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะให้เราล็อกอินทาง Twitch นะครับปึ๊บ